หรือแมงลักค่ะ หอมๆจ้ะ โรยหน้าไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็มาลุ้นนำกันป่าใหม่นะพี่น้อง
พ้อกันเหมือนเก่าเหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้อง ตานิดบารถค่ะ ช่องอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะ วันนี้พบกันวันที่ 2 เนาะค่ะ มิถุนาค่ะ 2565 ค่ะพี่น้อง พิกัดกะหมายเก่าหมายเดิมเนาะค่ะ เชียงคำพะเยาค่ะ ก็มีการยับป่าแน่กะใกล้ๆเคียงกันเนาะค่ะ ป่านี้บ่เห็นเฮาก็ไปป่าใหม่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนกว่าสิพ้อเห็ดค่ะ วันนี้มาพบพ้อกันแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ มาลุ้นต่อไปเรื่อยๆค่ะ มา ดอกแรกแหกหมานของเฮา เอารถ ดอกแรกแหกหมานของคลิปค่ะ กอแดงค่ะ เห็นฮอยเพิ่นเคลียร์ซะนิดเลย ย่างมาเบิ่งค่ะ หลงเหลือไว้ให้เฮาดอกหนึ่ง แล้วกะลุ้นๆไปนำกันต่อจ้ะ อีกหนึ่งจุ่มค่ะ เห็ดนาแลค่ะ หนึ่งกอค่ะ บานแล้ว จุ่มหน่อยหนึ่ง จุ่มค่ะ กอเขียวจ้ะ เออ นาแลหลังเขียวเด้อค่ะ เห็นดอกเถาเพิ่นค่ะ ก็เลยเข้ามาเบิ่ง อันนี้จุ่มอยู่แต่ข้างนอก หญ้าก็ฮก อันนี้ดอกใหญ่เพิ่นค่ะ สีก็สิออกสีเขียวจังซี้เนาะค่ะ กอเขียว ดอกแข็งงามค่ะ นะ กอแดงหนึ่งจุ่มค่ะ นี่เพิ่นค่ะ สองดอกสวยๆแต่ นี่สองจุ่ม ก็แดงใหญ่เด้อค่ะ
สี
ดอกก็ใหญ่ค่ะ
สีบ่จัดจ้านปานใดแต่ดอกงามอยู่นะ
ดอกกำลัง
ดอกสวยๆนะ
บานใหม่ๆค่ะ แข็งงามอยู่ หน้าแตกอีกแล้ว ทางนี้ฝนบ่ตกเด้อค่ะ
โอ้โห
สามสี่ดอก ฝนมาบ่ฮอดค่ะทางเห็ดหน้าแตก
เนาะ <laughs> ได้ที่ตนนะครับ
เห็ดบานนะคะ เห็ดบานค่ะ กอแดงค่ะ แต่ดอกอยากหน่อยจักหน่อยแต่ กีบดอกหักละ สองสามดอกค่ะ ดอกบ่ใหญ่เนาะ
นี่แหละกำลังแซ่บ
กำลังยำดีๆเนาะ บ่น้อยบ่ใหญ่ค่ะ พอดีคำ เห็ดแล้งเห็ดแห้งเนาะค่ะ โอ้ย ทั้งแตกทั้งบาน ฝนตกกับบ่พอเปียกย้อนค่ะ พอได้ติ้น เห็ดอึดเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกค่ะ บ่ออกใหม่เลย ดินก็แห้งแล้วก็แห้งค่ะ ฝนบ่ยอมตกเลยจ้ะ รอฝนมา โอ้ โดนมื้อแล้วเนาะ เห็ดเฮาก็เลยบ่ออกแล้วค่ะ ห่างๆ แห้งๆ มันจุ่มจ้ะ
ศิลปะอันยิ่งใหญ่
<laughs> ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะ ดอยตกกะตกจ้ะดอยบ่ตกกะบ่ตกค่ะ แถวบ้านบ่ตกเลย
เห็ดเฮามัน มีแต่ศิลปะตอนนี้เฮาก็จะออกป่าแล้วครับพี่น้อง เห็ดกะบ่หลายครับมื้อนี้
บ่มีเนาะ หาดอยรอบบ้านค่ะ เดี๋ยวกะสิพาไปแกงเนาะ เดี๋ยวไปทำเมนูกันอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง
แกงกินเที่ยงกันเนาะเฮาเนาะ
แกงกินเที่ยงค่ะมื้อนี้ ไปเด้อจ้า พ้อกันอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง สาวนิดพาพี่ป้าน้องมาแกงเห็ดกินเที่ยงเนาะกินบ่ายนั่นแหละ <laughs> กะนี่ค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหลายเด้อค่ะนี่มีผักติ้วค่ะผักติ้วต้นหน้าบ้านเนาะค่ะตอนนี้เอามาแต่อีสานมาปลูกไว้ต้นนึงค่ะแล้วก็พริก กระเทียมเกลือตะไคร้ค่ะเฮาก็จะไปแกงกันเลยจ้า ผักติ้วค่ะ ตามด้วยพริก ตะไคร้ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ตะไคร้เด้อค่ะเพิ่นว่าเห็ดบ่คาวเนาะบ่ใส่ก็ได้แต่ว่าสาวนิดชอบกลิ่นหอมของตะไคร้ค่ะชอบใส่แกงเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดเฮาค่ะเป็นเห็ดกอเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ไปน้ำหม้อเลยค่ะ เห็ดกอสีเพิ่นสีคล้ำๆจังซี่เด้อค่ะพี่น้องอันนี้ได้มาจากป่าใหม่ๆเพิ่นก็คล้ำค่ะถ้าเฮาตัดขาค่ะเฮาแกงไปแล้วก็สิคล้ำลูกค้าที่ได้เห็ดกอไปสีคล้ำๆบ่ต้องตกใจเด้อค่ะเห็ดใหม่เห็ดออกจากป่าทุกมื้อจ้ะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของเพิ่นค่ะ รสด้วยผงนัวค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง บ่ใส่สนิทแกงสิใส่แต่เกลือเด้อค่ะกับน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาสิบ่ใส่เนาะเน้นความเข้มความนัวจากปลาร้าจ้ะ สูตรเคล็ดลับความอร่อย เห็ดกอเฮา สุดท้ายเด้อค่ะ ผักอีตู หรือแมงลักค่ะหอมๆจ้ะ โรยหน้าไปเลย แกงเห็ดกอแดงค่ะ มีเห็ดนาเลแซมน้อยๆเด้อจ้ะพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นกอแดงเนาะ ไปกินข้าวนำกันจ้า โอ้หน้าแตกๆนี่หวานแน่เนาะว่าแล้วเนาะ
สุดยอด
เห็ดเป็นเห็ดขาน้ำค่ะเห็ดแล้งเนาะค่ะ
เห็ดสีหวาน
จะมีรสชาติหวานค่ะ เห็ดทั้งดอกเข้าไปในปาก <laughs> แต่ว่า เอานั่น พอแล้วสมัครความอร่อยค่ะพี่น้อง
อ๋อ
กินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้
อร่อย อร่อย
สาวนิดแกงเห็ดสู่พี่สู่น้องกินค่ะ หวานเนาะ เห็ดกอแดงขาดน้ำค่ะ เห็ดแล้งที่หวานกรอบอร่อยค่ะ
อร่อย
เห็ดในตำนาน หวานกรอบค่ะพี่น้อง ชิมนะ
สุดยอด
สุดยอด
เอา เอา
เห็ดเพิ่นเนื้อหนาค่ะ มีรสหวานเนาะจ้ะ บางคนถามว่าสาวนิด เห็ดกอบ้านเจ้าหืนบ่ บ่หืนเด้อค่ะ เห็ดกอทางเหนือหวานจ้ะ ดอกเพิ่นสิหนา ก็มีรสหวาน แกงออกมาน้ำสีแดงเนาะ
มันมีสองประเภท
มีแดงหืนกับแดงหวาน ที่สาวนิดเก็บทุกดอกคือหวานเด้อค่ะ เห็ดหืนเฮาก็บ่เอาเนาะ เอามาก็กินบ่ได้ค่ะพี่น้อง หืนกินบ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนละเนาะ กับแกงเห็ดค่ะ ใส่ผักติ้ว ใส่อีตู่หอมๆ จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆไลค์ ทุกๆแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตามค่ะพี่น้อง อะไรกะพ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ่าวรส
แม่น
เห็ดกะจักสิมีอีก บ่มีดอกค่ะ ฮ้อนแฮง ฝนก็บ่ตกเลยค่ะ
88 ดอย
<laughs> มื้อนี้เข้าสามดอยเด้อค่ะ ได้มาแกงหนึ่งค่ะ ได้กะฝากกดติดตามค่ะพี่น้อง คลิปนี้กะสิขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ
ฝนตกบ้านเนี้ยแบบออกคุณน้ำปั่น